คนจนไม่ได้อยู่ในหมวดคนขยัน ความฝันถ้าไม่ลงมือทำมันก็เป็นแค่ความฝัน รู้ถ้าไม่ทำก็เท่ากับไม่รู้ วันนี้แอดจะพาทุกคนนะครับไปฟังประสบความสำเร็จของคนที่สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการขายวัว ขนาดแอดเห็นแล้วเนี่ยแอดอยากทึ่งและยังแอบอิจฉานิดๆเลยครับทุกคนเอาละครับถ้าทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้แอดด้วยนะครับถ้าใครพร้อมแล้วเข้าไปลุยกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับเสี่ยบูลครับ <laughs> แนะนำตัวนิดนึงนะครับ วันนี้ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนครับในตอนนี้
ตอนนี้อยู่ลพบุรีครับอำเภอบ้านหมี่ครับ
อ๋ออำเภอบ้านหมี่นะครับเสี่ยบูลนี่ก็คือเราเนี่ยหญ้าแต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเห็นหญ้าไหม
ครับ
หญ้าสวยวัวนี่อ้วนจ้ำม่ำทุกตัวเลย คือเวลาเขากินหมดเนี่ยเขาขึ้นมาใหม่หรือว่าเราย้ายไปเรื่อยๆครับผม
ผมย้ายไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้าหญ้าหมดก็ไปเรื่อยๆ ไปดูก่อนครับ
อ๋อ
ตรงไหนมีหญ้าก็ ดูหญ้าดูน้ำแล้วก็ย้ายไปเรื่อยครับ
อ๋อเราก็อาศัยว่าเราไปดูก่อนใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่ครับ
เสี่ยบูลครับ โอ้วันนี้ผมเห็นวัวเสี่ยบูลเนี่ยผมบอกตรงเลยครับผมรู้สึกอิจฉามากๆเลยครับ และทุกคนเนี่ยหลายๆคนนะคงคิดแบบผมอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาถามว่าเฮ้ยมันยากไหมเนี่ยกว่าที่จะทำได้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมถามนิดนึงนะครับเสี่ยบูลครับวัวมานานหรือยังครับตอนนี้
ผมเก้าปีครับ
โอ้โห
เลี้ยงมาเก้าปี
เลี้ยงมาเก้าปีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำไมต้องต้องเลี้ยงวัวเลยครับเมื่อก่อนนี้คิดอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
ก็มันก็มีแบบ ตกทอดมาครับ แต่มันก็ยังไม่เยอะ แล้วเราก็มาเลี้ยงต่อ
อืม
แล้วเราก็มารู้ว่า อ่า เลี้ยงวัว มันไม่ขาดทุนนะพี่
อืม
ก็คือว่าเราซื้อเป็นแม่พันธุ์หรือว่าซื้อรุ่นอายุน้อย ในราคานี้พอเราเลี้ยงไปราคามันก็จะขึ้นไปตามตัวมันเรื่อยๆครับ
อืมปกติเนี่ยคือมีคุณพ่อคุณแม่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาสืบสานต่อแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ทำมันก็ เออไงเดียว ไม่ได้ทำให้เราแย่ลงมันดีขึ้น
ก็ ใช่ครับ
เราก็เลยมาพัฒนา
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เลยครับทุกคนครับที่ไปที่มานะครับของเสี่ยบูลนะครับ
เรามาเลี้ยงก็พอเรามาชอบก็มาหลงเสน่ห์ในวัวอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อ่าฮะ
ก็คือชีวิตอิสระดีครับ ไม่มีใครมาบังคับ
อ๋อ
แล้วก็พอเรามาเลี้ยงเรารู้สึกชอบแล้วก็อยากพัฒนาอย่างทำเขาให้หัวโล้นอะไรอย่างนี้เราก็ศึกษาเอาบ้าง
อื
ก็ทำมาเรื่อยครับ
ม ไอ้ทำเขาให้หัวโล้นบางตัวนี่ก็โล้นมาแต่กำเนิดบางตัวนี้เราก็ต้องทำใช่ไหมครับเสี่ยบูลครับ
ใช่ครับ แต่ของผมส่วนมากจะเป็นทำครับ จะทำเอาตอนเล็ก
อืม จะทำตั้งแต่เล็กๆเลย
ๆครับ
นะครับโอ้ทุกคนสักวันหนึ่งนะผมมองดูว่าเราจะต้องมีข้อมูลเรื่องนี้แล้วผมจะต้องมาถ่ายให้ทุกคนแน่นอนขออนุญาตแป๊บนึงครับเสี่ยบูลครับย้อนแสงครับเสี่ยบูลมานั่งฝั่งนี้นะฮะเออล่มๆล่มๆหลังจากที่คุยกับเสี่ยบูลมาพักหนึ่งครับทุกคนรู้สึก คันปากคันมืออยากจะถามอีกนะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมมองดูครับวัวของเราเนี่ยครับมีหลายสายพันธุ์เลยครับเสี่ยบูลครับ เอ๊ะทำไมเสี่ยบูลนี่ต้องเลือกวัวบราห์มันด้วยครับ
อ่าที่เด่นๆเลยคือ เจ้าเนื้อพี่ แล้วก็เป็นวัวที่นิยมในตลาด เป็นวัวเลี้ยงง่าย
อืม อ๋อ
อ่าอย่าง อย่างเลี้ยงง่ายก็คือว่า เขาจะเก่งเรื่องเนื้อ เลี้ยง เลี้ยงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเนี้ยก็คือเขาจะทนแดด ทนฝน ทนต่อสภาพแวดล้อม
อ๋อพูดง่ายว่าเขาทนเจ้าเนื้อ
ใช่ครับ
ต่อสภาวะแวดล้อมต่อกว่าภะกว่าภาคอื่นๆว่างั้น
ก็คือ ใช่ครับก็คือมันก็เข้ากับการเลี้ยงของเราไง
อืม อ๋อ
เราเลี้ยงแบบไร่ทุ่งแบบนี้ก็คือเขาทนแดดก็ไม่ค่อยหอบ เวลาเจ็บป่วยอะไรเนี่ย
อืม
ก็จะค่อนข้างจะแข็งแรงกว่า แบบอย่างอื่น
อืม โอ้ครับแล้วแล้วถามนิดนึงครับเสี่ยบูลตอนนี้นะฮะแล้วหน้าฝนเนี่ยครับลำลำบากไหมครับตอนนี้ฤดูฝนตอนนี้
ฝนตกหนักๆมันก็ลำบากอะพี่ เพราะว่ามันแฉะมันก็ไม่ค่อยมีที่เลี้ยง
อ๋อ
ครับ วัวจะไม่ชอบน้ำแฉะๆครับ
อ๋อวัวจะ
จะชอบแห้งๆใช่
อืมก็คือถ้าสมมติว่าฝนตกตรงนี้เราก็ต้องย้ายขึ้นมาบนบก
ใช่ เราต้องย้ายหาที่ที่ว่ามันแห้งครับ
อ๋อ โอ้โหพูดแล้วก็
ก็จะเหนื่อยไหมก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยช่วงฝนตก <laughs> ครับ
เหนื่อยในชั่วโมงตกที่เหลือก็สบายเลยเนาะ
ครับ
หญ้าเขียวขึ้นโอ้โหขอบคุณมากครับเสี่ยบูลและยังมีหลายเรื่องราวนะครับเสี่ยบูลครับผมอยากจะคุยกับเรื่องราววันนี้ขอล้วงลึกเลยนะสมมติว่าช่วงนี้ช่วงดำนาช่วงดำนาเราก็ย้ายไปแบบนี้แหละใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อืมก็คือถ้าเขาทำเราก็ย้ายเขาปลูกพืชผักเราก็ย้ายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้ว
ถ้าหน้าทำนาหมดผมย้ายลงเขื่อนครับ
อ๋ออืม
เขื่อนก็คือพื้นที่กักเก็บน้ำของเขื่อน
เขื่อนอะไรครับผม
เขื่อนป่าสักครับ
อ๋ออยู่แถวเขื่อนป่าสักนะครับในช่วงฤดูที่เขาทำนากันแล้วนะครับ
ใช่ อย่างอ่าก็คือน้ำยังไม่เต็มมันก็จะมีที่กว้างครับ
อื
แล้วก็ไปเลี้ยงในนั้น
ม และส่วนเรื่องและส่วนหน้าฝนของเราเนี่ยครับมันมีโรคมาไหมอันไหนที่น่ากลัวและอันไหนที่ป้องกันโรคหรือว่าอันไหนที่เขามากับโรคโรคมากับเขามากที่สุดครับผม
โรคจะมาเยอะหน้าฝนครับ
มาเยอะหน้าฝน
อ่าที่แน่ๆเลยคือปากเท้าเปื่อย
อืมแล้วเราป้องกันยังไงครับเสี่ยบูลครับ
ถามว่า เราต้องทำวัคซีนเป็นประจำครับ
อ๋อเป็น
ก็ของผมจะทำสี่เดือนครั้งครับ
อ๋อเราทำเป็นประจำอยู่แล้วอ๋อนี่คือนี่คือวิธี
ใช่ครับ ถามว่ามัน อ่า มันก็ช่วยได้ก็คือถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่ บางตัวมันอาจจะจะติด
อืม
ตัวอย่างตัวที่ภูมิต้านทานน้อยๆอาจจะติดครับ
อ๋อ
แต่ก็คือติดแล้วมันจะรักษาหายง่าย
อ๋อก็คือนี่คือวิธีจัดการของเสี่ยบูลนะครับการรักษา
ครับ ใช่ครับสิ่งที่ขาดไม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือวัคซีนครับ เลี้ยงวัว
อืม
วัคซีนสำคัญมาก
ก็วิธีจัดการของเสี่ยบูลเนี่ยครับก็คือมีวิธีจัดการเรื่องของสี่เดือนเราฉีดครั้งทุกครั้งอยู่แล้วทุกสี่เดือนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยหายห่วงได้นะครับผม
ใช่ครับ อย่างตัวที่รับวัคซีนมาตั้งแต่เล็กๆยันมันโตมาเงี้ยมันก็จะมีภูมิต้านภูมิต้านทานเยอะมันก็แข็งแรงนะ
อืมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเข้าถึงพริกถึงขิงเลยนะครับผมโอ้โห อันนี้นะครับแล้วช่วงนี้นะผมบอกเลยนะครับเสี่ยบูลนะครับช่วงนี้นะครับบอกเลยราคาวัวนี่ก็ขึ้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีคนที่สนใจในการเลี้ยงวัวเนี่ยพอสมควรเลยครับเสี่ยบูลครับ
ใช่ครับ
เสี่ยบูลนี่มีวิธีแนะนำกับน้องๆพี่ๆรุ่นใหม่ไหมครับที่เขาจะเข้ามาเลี้ยงวัวเนี่ยฮะเขาต้องรู้จักอะไรบ้างครับผมตอนแรกๆเขาต้องจัดการแบบไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
ก็ต้องศึกษาก่อนนะพี่ศึกษา ทุกๆอย่างให้รอบคอบก่อนครับอย่าง
เช่น
อ่าการจัดเตรียมที่อยู่ของเขา
ที่อยู่คอกว่าง่าย
ใช่คอกอาหาร
ครับอาหารโอ้โห
หญ้าเราแบบหญ้าเราจะมาเลี้ยงแบบไหนยืนโรงเกี่ยวหญ้าให้กิน หรือว่าเราจะมาปล่อยแบบยังไงยังไงมันก็ต้องจัดการให้เข้ากับตัวตัวเองอะครับ
อืม ครับคือสิ่งนี้คือเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะแต่ละที่แต่ละพื้นที่แต่ละคนมันเลี้ยงไม่เหมือนกันนะพี่
เรา อ๋อใช่ใช่บางทีพื้นที่มีคนหนึ่งไร่พี่อยากจะเลี้ยงวัวสัก
อย่างถามว่า
สักห้าสิบตัวได้ไหมถามว่าได้ไหม
อย่างเงี้ย ไม่ได้ครับก็คือต้องเอาใช่มันต้องเอาที่เข้ากับตัวเองก่อนต้องศึกษาเยอะๆครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับยืนลงไม่ได้ อ๋อถ้าสมมติอ่าสมมติสักไร่หนึ่งก็น้อยๆก่อน
ใช่
แล้วเขาขยับขยับขยับขยายไป
อ่าใช่ครับ
อ๋อ เลี้ยงทีเดียวปุ๊บโอ้ยเย็ดกันตายไม่มีที่กินเนาะนอนทับกันบ้างทับหางกันก็เป็นอันตรายไปถูกไหมครับเสี่ยบูลโอ้โหนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ ค่อยๆเริ่มต้นครับค่อยๆเริ่มต้นทีละน้อยไปหามากแล้วมันประสบการณ์มันจะสอนเราไปเองพี่
อืม อืม อ่าเสี่ยบูลครับวัวที่ได้ราคาในยุคยุคนี้ส่วนมาก ที่เสี่ยบูลขายแบบบ่อยๆเลยฮะหรือว่าตั้งแต่ปีนี้ยันปีที่แล้วนะครับ เรื่องสีเนี่ยมีส่วนไหมครับเสี่ยบูลครับ
ที่มีส่วนครับ
อืม
มีส่วนค่อนข้างเยอะเพราะว่าอ่าคนส่วนใหญ่ถ้ายิ่งถ้าเขตภาคอีสานเขาจะชอบสีแดงครับ
อ๋อเล่นสีแดงชอบสีแดง
ใช่
คือมานี่เสียเสียครับสีครับสีแดงมีไหมครับอย่างนี้เลย
ก็คือใช่ครับส่วนมากจะชอบสีแดง
โอ้โห อ๋อ แต่พูดถึงว่าจะสีขาวหรือสีแดงนะสำหรับตัวผมเองนะครับเนาะมันก็ยังตกที่ราคาเนื้ออยู่ดีใช่ไหมครับเสี่ยบูล
ก็มันก็อยู่ที่รูปร่างมันด้วยพี่
อืมมันก็อยู่ที่รูปร่างมันด้วย
คำว่า ตกอยู่ที่เนื้อก็ต่อเมื่อวัวตาย
อ๋อเรากล้าการันตีได้วัวแม่พันธุ์ในชุดของเสี่ยบูลเนี่ยครับเรากล้าการันตีว่าวัวของเราอ้วนสันทัดแล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปล้วงลึกนะครับ ว่าหนาลึกอย่างที่เสี่ยบูลเนี่ยเขาพูดจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ทุกคนโอ้โหนี่ผมฟังแล้วผมก็นะที่ที่เห็นแวบๆแวบบินโดรนรออยู่นี่บินโดรนอยู่นี่ก็คือ survey นะครับผมทุกคนนะครับก็คือ survey นะครับ และพันธุกรรมนี่ก็เกี่ยวเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะครับเนาะ
เกี่ยวครับ
ก็พันธุกรรมก็คือบราห์มันชาโลเล่แวงกัส อ่าเลือดสูงเลือดต่ำนี่คือเราก็ต้องสามอ่าเราต้องเกี่ยวเหมือนกันเกี่ยวกับราคาด้วยเนาะ
เกี่ยวครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วเสี่ยบูลครับผมถามนิดนึงทำไมวัวเสี่ยบูลเนี่ย อ้วน อ้วนทุกตัวเลยฮะมีสูตรลับไหมมีแบบว่าเอาอาหารข้นให้เขาไหมอะไรอย่างงี้
ก็ อืมมันก็มีบ้างนะครับ
อืม
ก็ส่วนมากก็เลือดจะช่วยได้เยอะครับ เรื่องพันธุกรรมเลือดสูงช่วยได้เยอะ
อ๋อเรื่อง
แล้วก็การเลี้ยงของเราก็คือ ผมจะปล่อยกินอย่างกลางวันผมจะปล่อยแต่เช้าเลย ผมตื่นตอนไหนผมก็จะปล่อยตอนนั้นครับ ก็คือให้เขากินทั้งวัน
อืม กินให้อิ่มไปเลย
ถ้าเขาอิ่มแล้วเขานอนของเขาเองครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไปคิดว่าอิ่มแล้ว คือเราไม่รู้ตัวเขาหรอก
อ๋อ
ถ้าเขากินอิ่มเดี๋ยวเขานอนเอง
อ๋อกินอิ่มกินน้ำนอนเอง
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ถ้ากลางคืนที่กว้างๆผมปล่อยกินกลางคืนด้วยครับ
อืม
แล้วก็อาหาร มีเสริมบ้าง เป็นบางตัวที่
อืม
ให้นมลูกจนผอมอะไรเงี้ย ผมก็เอากลับบ้านไปเสริม
อืม อ๋อถ้าสมมุติว่าตัวไหนที่เราดูแล้วว่ากินอาหารไม่เก่งเว้ยเราก็กลับไปที่บ้านแล้วเราก็ไปทำให้เขาอ้วนแล้วก็มาปล่อยที่ฝูงประมาณนี้
ใช่ครับ
อืม
แต่ส่วนมากเลยก็คือมันก็อยู่ธรรมชาติอะพี่ มันจะผอมก็มีแต่แม่แก่ๆ แล้วก็แม่ที่ให้นมลูก
อ๋อ ครับผมนี่พูดคุยกันมาตั้งนานแล้วครับเสี่ยบูลครับช่วงนี้เสี่ยบูลเปิดราคาไหมฮะตอนนี้ ใน
ตอนนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่ครับยังไม่ได้เปิดใช่
ยังยัง ยังไม่ได้เปิดนะครับทุก
แต่ก็ ถ่ายในฝูงก็พอคร่าวๆราคาให้ฟังได้ประมาณรูปร่างนี้ราคาไหนแต่ก็คือยังไม่ได้เปิดขายครับ
อือฮึ โอเคครับ
ช่วงนี้ยุ่งๆอยู่
อ๋อยังยุ่งๆอยู่นะครับทุกคนนะฮะทุกคนก็ยังรอติดตามนะครับว่าเสี่ยบูลลูกพระโคของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเปิดในช่วงไหนนะครับและส่วนมากเนี่ยเสี่ยบูลก็ไอ้เรื่องเปิดราคาเนี่ยอยู่ที่เดือนไหมเดือนหรือว่าแล้วแต่เราจะยุ่งจะว่างอย่างที่บอกไป
ไม่เกี่ยวพี่มันเป็นชุดของมันครับ ก็คือชุดนี้โตมายี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัว พอจะขายได้ พอจะแบ่งได้แล้วก็เราก็เปิดไป
อ๋อ อ๋อบาง
แต่ก็ดูช่วงที่เราว่างอะไรเงี้ยเราก็เปิดไปครับ
ครับบางครั้งเขาอาจจะเล็กอยู่
ใช่ครับ
เขายังยังยังอยู่ในนมแม่อยู่
ยังไม่ควรที่จะพากนมอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้คือเหตุผลนะครับ
ก็คือ ถามว่าราคาแพงแค่ไหน ผมก็ไม่ไม่เปิดครับ
อือฮึ
ช่วงนั้นคือ
อืม
ถ้าเอาไปไปเลี้ยงแล้ววัวผอมลง
ครับ
เพราะว่ากินนมไม่กินนมไม่พออย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเสียชื่อเราครับ มันจะโตช้า
อืม นั่นแหละครับทุกคนเขาเรียกว่านะครับพี่เสี่ยบูลเนี่ยนะครับเขาก็มีจรรยาบรรณในการเลี้ยงวัวนะครับไม่ใช่ว่าเขาอยากจะขายก็ขายเขาไม่ดูลักษณะเลยว่าเออลูกตัวเล็กลูกตัวใหญ่นี่ครับคือจรรยาบรรณของพ่อค้านะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าวัวฝูงกับวัวยืนโรงเนี่ย แตกต่างกันไหมแตกต่างกันยังไงสำหรับเสี่ยบูลมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันสำหรับผมก็ว่าแตกต่างกันเยอะนะครับ อย่างวัวฝูงเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าครับ
อ๋อ
ผมนอน กลางคืนก็คือนอนมียุงก็คือนอนอย่างนี้ครับ มันจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
อืม
ตากแดดตากฝนก็คือตากอยู่อย่างนี้ครับ
อืม โอ้ก็พูดง่ายว่าคุ้มกันพวกนี้สำหรับแมลง อย่างที่เสี่ยบุญเล่าเมื่อกี้ครับ ก็คือทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่ครับก็คือภูมิภูมิต้านทานมันจะเยอะก็คือยุงพวกยุงพวกอะไรก็คือโดนมาตั้งแต่เล็กๆอะพี่
อื ม
ก็คือต้องนอนอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อ่าครับ แล้วเรามีเอ่อสมมุติว่ามีเนี่ยอย่างอย่างช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยเรากลางค่ำกลางคืนนะครับผมเรามีวิธีการจัดการไล่แมลงไล่ยุงให้เขาช่วยไหมครับผม
ก็มีช่วยครับ
เอามีช่วย
บางทีก็ก่อไฟอะไรอย่างเงี้ยให้เขาบ้าง
อ๋อ ว้าวนะครับ นี่นะครับผมนี่คือความ อ่าและอันนี้คือประสบการณ์นะครับ การรับประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า เก้า ปีนะครับทุกคน นะครับ วันนี้นะฮะวันนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะคุยกับเสี่ยบูลก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ ได้ฟังวิธีการจัดการก่อนจะเลี้ยงวัว และได้ฟังประสบการณ์จากคนเลี้ยงวัวมายาวนานมากกว่า เก้า ปี ทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ส่วนแอดนะครับ ชอบช่วงที่เสี่ยบูลบอกว่าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้ว มันจะตอบแทนเราเอง และเราต้องอดทน แอดนี่ซึ้งมากๆเลยทีเดียวเชียวครับ ใครที่อยากเป็นแบบเสี่ยบูลคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากเป็นแบบเสี่ยบูลกดหนึ่งใครไม่อยากเป็นแบบเสี่ยบูลกดสองหรือถ้าอยากใครอยากจะดูวิดีโอต่อกดดูวิดีโอได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ